เมื่อใจกูเหนื่อยกูยังฝืนหายใจต่อไป เมื่อใจกูเหนื่อยกูยังไม่ปล่อยฝันให้ตายตรงนี้ ถึงร่างกายมันสั่นถึงหัวใจมันพังกูก็จะยังยืนแม้ใครจะไม่เห็นค่าเพราะกูเชื่อว่า ความเหนื่อยนี้จะพากูไปเจอแสงวันใหม่
อ้อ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 เมื่อใจกูเหนื่อยกูยังฝืนหายใจต่อไปเมื่อใจกูเหนื่อย กูยังไม่ปล่อยฝันให้ตายตรงนี้ถึงร่างกายมันสั่นถึงหัวใจมันพังมันปังแต่กูใจมันพลังแต่กูใจยังยังแม้จะไม่เห็นค่าเพราะกูเชื่อว่าความเหนื่อยนี้จะพากูไปเจอแสงวันใหม่
เมื่อใจกูเหนื่อยกูยังฝืนหายใจต่อไป เมื่อใจกูเหนื่อยกูยังไม่ปล่อยฝันให้ตายตรงนี้ ถึงร่างกายมันสั่นถึงหัวใจมันพังกูก็จะยังยืนแม้ใครจะไม่เห็นค่าเพราะกูเชื่อว่าความเหนื่อยนี้จะพากูไปเจอแสงวันใหม่
ทุกถ้อยคำที่กรีดใจทุกสายตาที่ทำเรากับกูไร้ค่ามันทำให้กูแทบหมดแรงแต่มันก็ทำให้กูอยากพิสูจน์ตัวเองกูอาจจะล้มร้อยครั้งพันครั้งแต่กูจะลุกขึ้นมาอีกเลยเล่เพราะความเหนื่อยที่กูเจอมันจะไม่สูญเปล่าแต่กูยังไม่ถอย
เมื่อใจ กูเหนื่อยกูยังฝืนหายใจต่อไป เมื่อใจ กูเหนื่อยกูยังไม่ปล่อยฝันให้ตายตรงนี้ ถึงร่างกายมันสั่นถึงหัวใจมันพังกูก็จะยังยืนนะใครจะไม่เห็นค่าเพราะกูเชื่อว่า ความเหนื่อยนี้จะพากูไปเจอแสงวันใหม่ อย่าคิดว่าความเหนื่อยมันคือจุดจบ มันคือครูที่ทำให้มึงเข้มแข็งทุกหยดน้ำตาที่หลั่งออกมา มันคือเชื้อไฟให้ก้าวต่อไป
แม้วันนี้กูเหนื่อยจนแทบล้ม อ้อ แม้หัวใจมันร้องว่าพอแล้วอ้อแต่กูจะไม่หยุด เพราะเมื่อใจกูเหนื่อยที่สุดอ้อมันก็ใกล้ถึงฝันที่สุด เช่นกัน